สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ้ย มื้อนี้สิพามากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ สิพามากินก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าก่อนสิกินก๋วยเตี๋ยวนั่น มีนับสิจ่มให้ฟัง จ่มเว้าพื้นผัวนี่แหละค่ะ นับอารมณ์บ่ดีค่ะพี่น้อง ให้นับจ่มแหน่ รำคาญก็ทนฟังนับจักหน่อยแหน่นะค่ะ แต่ว่าขอระบายแหน่ มาฟังนำกันค่ะว่ามันเป็นจั่งใด อันบ่แม่นว่าสิเอามาโชว์ว่าเจ้าของมีกล้องมีกล้องอิหยังเด้อค่ะ คลิปที่แล้วไปซื้อกล้องมา แต่ที่เอามาเว้าให้ฟังนี่บ่แม่นว่าเอามาโชว์ค่ะ สิหาสิเว้าให้ฟังค่ะ สิเว้าให้ฟังว่ามันเป็นจั่งใด นี่ค่ะกล้องมันบ่ได้ใหญ่ดอกค่ะเนี่ยกล้องอันมันอยู่ในซองเนาะค่ะเนาะ ของอิหยังของนี่ล่ะ เนี่ยค่ะ ตัวกล้อง อันนี้คือขาของมันค่ะ เดี๋ยวก็นับสิศูนย์ นับสิเว้าให้ฟังค่ะ อันสิเว้าพื้นผัว อันสิเว้าพื้นผัว มันมีอยู่อันคลิปของหมู่ใน YouTube กันนี่แหละค่ะ เพิ่นก็เคยเว้าอยู่เนาะว่าเป็นบทเรียนเว้าพื้นผัวแล้วหมู่ไปเว้าให้ผัวฟัง อัน อัน แต่ว่าช่างมันเถอะค่ะ นับก็สิสิเว้าพื้นนี่ล่ะ แล้วแต่ไผสิไปเว้าให้เพิ่นฟังก็ไปเว้าให้ฟังโลด นับศูนย์หลายค่ะพี่น้อง อันซื้อกล้องมาพี่น้อง ซื้อกล้องมาก็ทำท่าว่าถ่ายจากกล้องเอาซะก็ถ่ายจากโทรศัพท์นี่ล่ะค่ะ กล้องเอาวางไปข้างๆทำท่าว่าถ่ายเอาเนาะ ข่อยศูนย์เรื่องของเรื่องให้ข่อยเว้าแหน่ อันตอนที่ไปซื้อมาน่ะนะ อันคนขายเขาก็บอกอยู่ว่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ พอมาฮอดบ้านแล้วมันจำบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เรื่องของเรื่องคือว่ามัน มันบ่ได้มีเมนูภาษาไทยคืออั่นโทรศัพท์พี่น้อง แล้วบัดทีนี้ปัญหาของนับก็คือว่านับก็ยอมรับว่าเจ้าของผิด นับบ่ได้อ่านภาษาอังกฤษออกเด้อค่ะ มีสามีเป็นต่างชาติอยู่ แต่ว่านับบ่ได้อ่านออก มันบ่มีภาษาอังกฤษ อันนี้ก็คือว่าจั่งเพื่อนๆที่ยังบ่ทันได้ซื้อ หรือบ่ทันได้มีประสบการณ์ แต่ว่าคันเพื่อนๆคนใดที่ว่าอ่านภาษาอังกฤษออกอิหยังออกน่ะ มันบ่มีปัญหาดอกจ้ะ มันก็คือเราอ่านภาษาไทยออกนี่ล่ะ เราก็รู้ว่ากดหม้องใดไปจั่งใดเนาะ อันนี้ปัญหาของนับก็คือว่า นับบ่ได้อ่านภาษาอังกฤษออก แล้วนับก็บ่ได้เว้าภาษาอังกฤษเป็นเด้อค่ะ นับงูๆปลาๆค่ะ บัดทีนี้พออั่นอยู่ร้านเขาสอนแล้วนับก็ลืมแม่นบ่ พอมาฮอดบ้านนับก็ถ่าย ถ่ายจากกล้อง ถ่ายวิดีโอ ถ่ายจากกล้อง ถ่ายรูปอิหยังน่ะ นับเฮ็ดเป็นอยู่ แต่ตอนที่มันสิเชื่อมต่อเข้ามาโทรศัพท์เนี่ย มันกดไปนั่นไปนี่ นับเฮ็ดบ่เป็น นับก็เลยอั่นถามแฟนว่า อั่นเฮ็ดให้ฉันแหน่ เพิ่นก็เลย เพิ่นสอนอยู่ค่ะรอบแรก เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังว่าเป็นหยังค่อยได้ศูนย์ เพิ่นสอนอยู่ค่ะ เพิ่นก็สอน สอนแล้ว บัดทีนี้ สอนแล้วพอเจ้าของมานั่งเฮ็ดบัดนี้พี่น้อง มันลืมพี่น้องจักว่ากดมั่วกดอิหยังไปหม้องใดกดกลายเป็นไปบ่ถูกเลยค่ะ ก็เลยเฮ็ดบ่ได้ไปบ่ได้อีก ก็เลยมาถามเพิ่น ฉันลืมฉันจำบ่ได้อันสอนฉันไหมแน่เฮ็ดให้ฉันแน่ถูกด่ากลับมาพี่น้องนับก็เลยศูนย์ เอ่อตั้งแต่เธอทำ YouTube เนี่ยว่าซั่นว่า ฉันเสียตังค์เยอะแล้วนะเนี่ยว่าซั่นว่าโทรศัพท์ก็ซื้อให้สองเครื่องว่าซั่นว่าอยากได้กล้องก็ซื้อให้แล้วฉันต้องมานั่งเสียเวลาสอนเธออีกว่าซั่นว่าฉันไม่มีเวลาสอนเธอหรอกนะเธออยากซื้อเธอก็ต้อง หัดเองทำเองฉันต้องทำงานฉันทำงานฉันถึงจะมีเงิน มาดูแลครอบครัวมาเลี้ยงเธอแต่เธอทำ YouTube ฉันมีแต่เสียเงินฉันไม่ได้เงินกับเธอสักบาทว่าซั่นว่าโอ้ยพ่อแม่พี่น้อง เครียดหลายศูนย์หลายเอ้าก็มึงข่อยก็เลยคิดว่าเอ้าคันบ่สอนข่อย แล้วให้สิให้ข่อยซื้อมาวางไว้จังซี่อังกฤษข่อยก็อ่านบ่ออกพี่น้องข่อยก็เลยคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ค่ะก่อนที่เฮาสิซื้ออีหยังเฮาสิเฮ็ดอีหยังเฮาต้องศึกษาดีๆก่อนค่ะนับก็ผิดอยู่ที่ว่านับก็บ่รู้เนาะว่าความที่ว่าอยากได้เห็นเขามีก็คือว่าอันเห็นเขาถ่ายรูปงามจังซั่นจังซี่ก็คือว่าอยากได้นำ พอได้มาแล้วบ่ได้ศึกษาบ่ได้ศึกษาว่าเจ้าของนั่นอ่านภาษาอังกฤษบ่ออกแล้วมันบ่ได้มีเมนูภาษาไทยคือกล้องคืออันคือโทรศัพท์พี่น้องมันก็เลยเป็นปัญหาของนับนับก็เลย ยาวเลยค่ะนับก็เลยอันโอ้ย หมดมื้อ หมดมื้อนั่งเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้หมดมื้อนับก็เลยนั่งเบิ่งนำ YouTube นับก็เบิ่งจนว่าเวียนหัวค่ะพี่น้องนับก็เฮ็ดบ่ทันได้แต่ว่า นับก็ต้องซื้อมาแล้วนับก็ต้องพยายามต่อไปล่ะค่ะแต่อันที่มานั่งเว้านี่ก็คือว่าเครียดให้ผัวพี่น้องเครียดให้ผัวสอนส่ำนี้ก็สอนบ่ได้ คือว่าเอาจังนับเห็นคลิปเนาะหมู่ต่างชาติต่างประเทศอีหยังก็มีอยู่ที่มีผัวเป็น ชาวต่างชาติอีหยังแหมคือเฮ็ดอาหารเฮ็ดคลิปเฮ็ดอีหยังซอยลูกซอยเมียดีแท้โอ้บัดของนับนี่ คือว่า บ้านแตกพี่น้องยามเราอารมณ์ดีก็อารมณ์ดีอยู่ยามเราอารมณ์บ่ดีเราก็จ่มเนี่ยไม่มีเวลาให้ฉันเลยว่าซั่นว่าเธอนั่งเฝ้าแต่โทรศัพท์ดูสิเนี่ยถึงเวลากินกาแฟก็ต้องเป็นฉันเป็นคนชงให้เธอกินว่าซั่นว่าเอ้า ข่อยก็เลยว่าเอ้าข่อยบ่ได้บอกให้เจ้าส่งให้แหมเออเจ้าก็ส่งกินของเจ้าผู้เดียวไปติล่ะข่อยบ่ได้ว่าหยังเดะล่ะถึงเวลาข่อยอยากเฮ็ดข่อยก็เฮ็ดข่อยก็กินของข่อยเองเจ้าสิมาจ่มเฮ็ดหยังเจ้าอยากเฮ็ดแม่นบ่เออนับก็โอ้ตายนับก็เลย เฮ้ยจักจักสิไปรอดหรือบ่รอดพี่น้องรอดบ่รอดนี่บ่แม่นว่า เรื่อง YouTube เด้อค่ะเรื่อง YouTube นับบ่ได้สนใจส่ำใดหรอกค่ะไปตามมีตามเกิดตามประสาไปเรื่อยเปื่อยนั่นล่ะค่ะนับบ่ได้คิดว่าได้กล้องได้อิหยังมานี่ที่อยากได้นี่คือว่า เห็นคนอื่นมีก็คือว่าเห็นว่าเขาถ่ายแล้วมันกล้องมันงามเซลฟงเซลฟี่จังซั่นจังซี่ก็ อยากพัฒนาเจ้าของเนาะค่ะอยากเฮ็ด อยากเฮ็ดก็อยากเฮ็ดอ่ายอมรับว่าอยากเฮ็ดแต่เฮาสิผ่านบ่ผ่านน่ะนับบ่ได้ซีเรียสดอกค่ะว่าแต่เฮาได้มาแล้วเฮาได้เฮ็ดอันตรงนั้นนับบ่ได้ซีเรียสดอกแต่ว่าปัญหาคือว่า นับสิรอดบ่ตรงที่ว่า นับสิได้ไปต่อบ่เนี่ยค่ะ แค่ให้สอนกล้องกันนี่ก็ เถียงกันแล้วก็ใส่อารมณ์ใส่กันแล้วโอ้ตายตายเส้นก๋วยเตี๋ยวก็สิอืดพี่น้องให้นับเว้าเนี่ยค่ะเอ้าคันซั่นก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ นับสิกินก๋วยเตี๋ยวก่อน <laughs> มันอืดแล้ว เพื่อนๆก็อัน อันอันฟังแล้วก็อัน อันอย่าเบื่อเด้อค่ะเด้ออันคันเบื่อก็ ก็ก็เลื่อนผ่านก็ได้ค่ะบ่เป็นหยังแต่ให้เว้าเนี่ยว่าบัดนับเห็นคลิปนับเหลียใจหม้องนับเห็นคลิปของซุมแบบแบบผู้เพิ่นมีผัวต่างชาติคือกันแหมคือเข้าคลิปเข้ากล้องซอยเมียเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ดีแท้บัดของนับนี่นะ เธอไม่มีเวลาให้ฉันเลยนั่งเฝ้าแต่โทรศัพท์ว่าซั่นว่าไม่เห็นจะได้เงินเลยว่าซั่นว่าฉันนี่ทำงานหาเงินเลี้ยงพวกเธอเลี้ยงครอบครัวว่าซั่นว่าเอ้าโอ้ยตายตายตาย บ่บ่ได้สนับสนุนอิหยังกันเลย นับก็เลยเมียค่ะเมียเมียที่ผัวจ่มให้เรื่องของเรื่องอ่ะนับก็สิ คันนับเฮ็ดบ่ทันได้นับก็สิเอามันมันวางข้างคือจัง คือจังใส่กล้องถ่ายเนี่ยค่ะแต่ความเป็นจริงคือว่าประชดค่ะประชด <laughs> เดี๋ยวเราเห็นคลิปแล้วก็สิถามว่าเอ้าคือบ่ใส่กล้องถ่าย เดี๋ยวเราก็สิได้มาสอนค่ะเอาเอามาสิซ้ำนี่ก็จ้ะอันก๋วยเตี๋ยวก็สิอืดแล้วเว้าเรื่องนี้แล้วก๋วยเตี๋ยวก็คือสิ อัน บ่ได้กินให้เบิ่งดอกค่ะให้เบิ่งซื่อๆว่าสิกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะซ้ำนี่แหละค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเพื่อนๆที่เขามาฟังนับจ่มค่ะที่เขามาฟังนับจ่มนับก็อันจ่มไปนี่นับก็คิดอยู่เด้ค่ะอันคันแม่นอันมีหมู่มีพวกอันไปซ้อผัวว่าไปด่าให้เขาคือจังอันคลิปหมู่ที่เพิ่นว่านั่นแหมที่เพิ่นเว้าน่ะเป็นบทเรียนว่าอัน หมู่นี่ล่ะโตดีว่าซั่นว่าเอาไปฟ้องผัวว่าอัดคลิป อันเว้าพื้นผัวว่าซั่นว่าก็เลยได้มีปัญหาน่ะนับก็เสี่ยงคือกันล่ะค่ะคันนับสิมีหมู่แบบนั้นก็สร้างหัวมันเท่านั้นค่ะเนาะ อันแล้วแต่หยังสิเกิดก็เกิดค่ะศูนย์ศูนย์พี่น้องศูนย์ <laughs> ไปก่อนนะคะส่ำนี้แหละค่ะอ้าวสวัสดีอีกเที่ยนึงค่ะสวัสดีค่ะ